สวัสดีครับทุกคนกระดูกและข้อเป็นโรคที่สร้างความเจ็บปวดที่อึดอัดเป็นอย่างมาก และอาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรง หากผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ข่าวดีสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับข้อกระดูกและกล้ามเนื้อ ปัจจุบันมีผู้เชี่ยวชาญได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยรักษาโรคกระดูกและข้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดทุกปัญหาและภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคกระดูกและข้อได้แล้วครับ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ป่วยโรคกระดูกและข้อที่ขายดีที่สุดในร้านของเรามาแนะนำครับ นั่นคือนมธัญพืชเพื่อกระดูกและข้อ Omasure ที่ขายดีเพราะลูกค้าหลายคนใช้เพียงแค่ 1-2 เดือน ก็เห็นผลที่ดีมาก ผู้ป่วยรู้สึกว่าอาการปวดขาและตึงตามข้อกระดูกกล้ามเนื้อลดลง เลือดไหลเวียนไปยังเนื้อเยื่อข้อและกระดูกได้ดี ช่วยให้ร่างกายเคลื่อนไหวและทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างง่ายขึ้น เพราะนม Omasure ผลิตด้วยเทคโนโลยี YBA จากสหรัฐอเมริกา และมีส่วนผสมของสมุนไพรธรรมชาติ 100%เช่นนาโนคาคูมีน 5% MSM อะความิน F ช่วยป้องกันฟื้นฟูและบำรุงข้อต่อให้แข็งแรง ยืดหยุ่น ทนทานขึ้น ซ่อมแซมกระดูกที่เสียหายลดการอักเสบ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย เนื่องจากผลิตภัณฑ์นี้ผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของนม รสชาติจึงดื่มง่ายต่อการรับประทานมากๆเลยนะครับ หลังจากดื่มต่อเนื่องเพียง 2-3 เดือน เนื้อเยื่อที่อักเสบได้รับสารต้านการอักเสบในปริมาณที่เพียงพอ ความสะอาดเนื้อเยื่อและกระดูกเพิ่มความสามารถในการดูดซึมสารอาหารมากขึ้น กระดูกจะดูดซึมสารสำคัญอย่างกลูโคส กลูโคซามีน คอลลาเจน type 2 แคลเซียม ได้อย่างเต็มที่ ช่วยฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วทำให้กระดูกแข็งแรง เพิ่มการหลั่งน้ำหล่อเลี้ยงข้อต่อ ลดปัญหาข้อฝืดหรือแห้ง ลดอาการมีเสียงของข้อกระดูกด้วยครับ พร้อมทั้งมีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและข้อใหม่อย่างสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นม Omasure ยังช่วยลดภาวะแทรกซ้อนเช่น ขามือเท้า ปวดข้อ ตาแห้ง ปากแห้ง และโรคกระดูกพรุนอีกด้วย นมธัญพืช Omasure เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกและตัวเดียวที่ช่วยรักษาโรคกระดูกและข้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในเวลา 1-3 เดือน หากใครสนใจนม Omasure นะครับ ใช้เทคโนโลยี YBA จากสหรัฐอเมริกา สามารถฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทีมงานของเราจะติดต่อกลับไปให้คำปรึกษาอย่างละเอียดเลย